ทางไหนล่ะ สวัสดีครับแม่หมูกับทุกๆช่องเนาะจากบ้านไร่นิรันดร์บ้านไร่นะคะนิรันดรนิรันดร์บ้านไร่จ้า พอลำเทพก็ใส่แม่หมูดื่มนมเด้อว่าสันว่าสดเกินเนาะป้าแม่แดงไปนอนกันจ้าจาก <laughs> จากน้องต่างๆเนาะคุณนิรันดร์ดีค่ะจากจันปารีจ้าขอตัวก่อนนะคะจากน้องจันขอบคุณนะคะน้องจันขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาทักทายเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อล่ะเด้อ แม่แป้มดีจ้าจากกิทนาเนาะ เอาดีจ้ากิทนาจากแม่แปมจ้าคุณจันสวัสดีครับผมจากนิรันดร์บ้านไร่จ้าดีจ้าอบตเสือจากแม่แปมจ้าแม่เกดก็ให้หัวใจกดคอดขอบคุณค่ะพูดได้ยุทธนาแม่วสัน <laughs> ไปอ่านผิดบ่ดีจ้านิรันดร์บ้านไร่เนาะจากแม่แปมจ้าหมอลำเทพสวัสดีค่ะจับมือแล้วจ้านอกจากพ่อสมพรเด้อ นิรันดร์มุงหลังคาให้แล้วครับผมจากกัน หมอลำเทพจ้าดีจ้าจันปารีจากแม่แปมจ้าบวกบวกเนาะ สมพร คุณสมพรให้หัวใจบวกบวกให้หัวใจกดคอจากแม่แก่เด้อ บ้านอีกหลังครับแม่หมูอ๋อมามาใช่หลัง คันอ่านเพิ่นนี่แม่หมูกับอันนั้นเริ่มใส่อันนั้น ใส่เสื้อให้เด้อคันอ่านเพิ่นก็ดีเนาะ คันอ่านเพิ่นก็ลืมใส่เสื้อให้ ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะอ่านตั้งนานเนาะ อืมว่าเจ็ดอันนั้นอันนี้เนี่ยเนาะขออภัยค่ะเสียงหายปิดเสียง เสียงหายเสียงหายสั่นว่าอ่านตั้งโดนตั้งนานเนาะอืมเสียงหายเสียงหายสั่นว่า คุณอบตเสือสวัสดีครับผมจากนิรันดร์บ้านไร่นะโอ้ยมาขออภัยเด้อขออภัยเด้อ ขออภัยหลายๆพี่น้องจ๋า ขอบคุณ <laughs> อีแม่หมูปิดเสียงอีกแล้ว ขออภัยเด้ออ่านเป็นพ่อปานน่ะอ่านแบบว่าอ่านแบบคล่อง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 เลยอ่ะ เออ จวดจวดจวดอย่างเดียวเลยอ่านน่ะบ่ได้ว่าเบิ่งเสียงเลยมาตอนก็บ่ทักแต่ที่แรกเนาะก็บ่ทักแต่ที่แรกเสียงเสียงซั่นว่าบ่แม่นดอกมันคอมเมนต์ไปขอนอยู่ข้างล่างเนาะแม่หมูหาบ่เห็น <laughs> อ่านใหม่อ่านใหม่ซั่นน่ะอ่านใหม่อ่านใหม่โอ้ยเห็นบ่เหอ <laughs> อ่านใหม่อ่านใหม่ ใช่ล่ะ โอ้ยเนาะเออ ดีจ้าเนาะเอาแม่ปอมแปมเนาะผู้ใดชื่ออันยุทธนาว่าซั่นว่าจากน้องแปมแปมนะดีจ้าคุณนิรันดร์บ้านไร่นะคะ จากแม่แปมจ้าหมอลำเทพ สวัสดีจับมือแล้วนะเดี๋ยวเด้อจากคุณสมพรจ้า นิรันดร์มุงหลังคาให้แล้วนะครับผมจากหมอลำเทพจ้าดีจ้าคุณจันปารีจากน้องแปมแปมจ้า คุณสมพรสมพรหัวใจขอดขอดเด้อจากแม่เกดจ้า บ้านอีหลังครับแม่หมูจากนิรันดร์บ้านไร่จ้า ดีจ้าคุณสมพรนะ ให้แก้วสารพัดนึกเด้อให้แก้วสารพัดนึกเด้อจากแม่แปมชาแนลจ้าหมอลำเทพทุกครับจากนิรันดร์บ้านไร่จ้า แม่หมูแม่หมูสวัสดีค่ะจากน้องมันซีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิรันดร์บ้านไร่นะคะ จากพี่มันนี่จ้าแม่